อู่รถโค้ดเฟนสนุกมาก EP ล่าสุดใช่ไหม ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน ต่อยมวยไง แต่ว่า สนุกนะ ผมว่าสนุกแบบเราได้แบบต่อยมวยเราได้ออกแรงได้ไปเล่นอ่ะเหมือนไปเล่นเกมอ่ะเราได้เล่นกับทีมงานอ่ะ รถต่อยมวยเก่งมาก อยากจะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ไม่เคยเต้นมาก่อน เอ้ยไม่เคยเต้นว่ะไม่เคยต่อยมวยมาก่อน น้องจุกน้ำพุใช่ มันจะมีจุกน้ำพุอยู่ รถรัวมันเก่งมาก เหมือนไม่ได้ต่อยมวยอ่ะ มันเหมือนแบบ เราแบบ มันต้องเร็วมากอ่ะ แล้วเราไม่ได้ชักมือกลับอ่ะ จริงๆมันต้องแบบ สลับอย่างงี้ไง แต่มันต้องต่อยให้ทัน หมัดแมว เราต่อยแบบแรงแทบตายเป็นหมัดแมว ตั้งการ์ดโชว์หน่อย 3 4
ไม่ต้องมาบอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้
ผมง่วงแล้วเนี่ย ง่วงเก่งมาก นอนแบบนอนเยอะมากนะครับ วิ่งมาตั้งไกลดันแพ้พี่เอ๋ยผมว่ามันเป็นจังหวะทุกคน มันเป็นจังหวะที่ ต้องเตะตอนที่แบบไม่ทันตั้งตัว แล้วแบบของผมวิ่งมาแล้วเขาตั้งหลักไง ผมถีบมันเขาก็เลยแบบว่ามีหลัก แต่ว่าถ้าเราไม่รู้จะถีบตอนไหนเขาก็ไม่รู้ไง ว่าแบบเราจะถีบตอนไหน ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ ขอบคุณนะจ๊ะ หนูชอบโปรเจกต์ที่ตึกไหม ชอบมากเลยครับ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณที่ทำโปรเจกต์ให้นะครับผม Century of Love ใน feel แบบ วีกับ พี่สารนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะเห็นอย่างภูมิใจแล้ววันนี้ได้มาเห็นวีกับพี่สารแล้ว มาฮอคิตะ เจอน้องรถครั้งแรกงานพายมันหล่อมาก ขอบคุณมากเลยนะครับ นี่เรามาเขาดาววันที่10ใกล้แล้วอีก4วัน ก็ปล่อยชิ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ปล่อยสปอตมาเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับซีรีส์ ผมก็ตื่นเต้นนะ ผมยังไม่เคยดูสัก EP เลยอะ
เริ่มจากการทักทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้กันจนกลายเป็นโลกทั้งใบและ
EP 1เอารถมา react ไหม
เธอยังคิด
อันนี้เดี๋ยวต้องรอดูตารางนะครับว่าแบบ จะทำยังไงแบบจะมีอะไรออกมาหรือเปล่า
เข้าใจจากที่ไม่เคยเข้าใจสู่การยอมรับฟังและพร้อมไม่
เนี่ยตื่นมาแล้วพรุ่งนี้วันที่10เลย ก็หลับไปสัก4วันนะครับไม่ต้องตื่นแล้วค่อยตื่นอีกทีวันที่10วันพุธ เลยไหม
จำได้ไหมใน
งงเลยอะงงมาก
ของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนได้เคยตกหลุมรัก Feel it like day one ฉันยังคงนึกถึงในวันที่เราทั้งสองมีกัน ก็เพราะความไม่เข้าใจทำให้เราสอง
นี่ผมง่วงแล้วนี่จริงๆนะ แบบอยู่ๆก็ง่วงเร็วมาก คือตอนแรกอะผมอยากมาเล่นเกมอยากมา stream แต่ว่า ดูทรงแล้วถ้า stream อะ
ว่าที่เราจะได้รัก
ผมน่าจะเล่นดึกแน่เลยอะแต่ผมง่วงแล้วไง โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ที่จะได้ครอบครองหัวใจของเราสองคนในวันที่ความรักของเราทั้งสองมองมน ก็เพียงเธอไม่ปล่อยมือที่กุมไว้
วันเสาร์อาทิตย์ไงได้พักผ่อน จะมีโอกาสมีแฟนคอนอีกไหมครับลูกมีแน่นอนในอนาคตถ้าใจมันบอกว่ามีนะมันก็ต้องมีถูกไหม ใช่ปะถ้าเราบอกไม่มีมันก็แบบ มันไม่มีอ่ะ เราก็ต้องบอกว่ามีไว้ก่อนมันจะได้มี ทุกคน ล่าสุดอะไรนะอู่รถโค้ดเฟนพูดถึงอู่รถโค้ดเฟน EP ที่ไปต่อยมวยใช่ไหมคือตอนที่พี่อู่สัมภาษณ์อ่ะผมกับพี่เงาะ กำลังแบบ ผมว่าถ่ายแบบถ่ายโหนบาร์ไว้ แล้วไม่คิดว่าจะติดไงแล้วมีคนไปแคปแล้วเห็นไง โอ้ยขอบคุณครับ คือมีคนไปติด ไปแคปแล้วมันเห็นอะไม่ใช่แคปสีซูม ไอเราก็เขินเลยอะไอเราก็แบบ เขินพี่ง้อบอกว่าถ้าคลิปอู่รถโค้ดเฟนถึง 100,000 วิว พี่งอให้ผมปล่อยคลิปได้ ปล่อยคลิปที่ผมโหนบาร์ได้ เฮ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ดูเห็นบอลแล้วแบบนึกถึงบอลเลย เยอรมันตกรอบกับโปรตุเกสตกรอบ สนุกครับบอลเมื่อคืนคือแบบเป็นบิ๊กแมตช์สุดๆ บอลยูโรนะครับ ไหนมีใครเชียร์บอลไหม มีใครดูบอลบ้างวันนี้มีบอลหรือเปล่า ผมดูบอลดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ วันนี้วันที่6ใช่ไหม เฮ้ยวันนี้อังกฤษกับสวิตเซอร์แลนด์ตอน 5 ทุ่ม อีกชั่วโมงเดียว อุ้ยน่าดูน่าดูผมดู สเปนเจอฝรั่งเศส ผมว่าเชียร์อังกฤษนะ ผมอยากให้อังกฤษเข้ารอบแบบอยากให้อังกฤษได้ยูโรอ่ะผมชอบอังกฤษมาก แต่ถึงฟอร์มการเล่นอาจจะแบบยังไม่ดีมาก แต่นั่นแหละ หายง่วงเลยเมื่อกี้บอกง่วง เข้าใจยังว่า นี่ไงผมไปเล่นไปดูบอล เอาคนไปชอบขอบคุณครับแม่แม่ขอบคุณครับขอบคุณแม่ยอกพอยอกครับ ผมว่าเพลงมัน ง่วงไปหน่อยนะครับ เราต้องเปิดเพลงให้ตื่นหน่อย เฮ้ย
เพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมอะหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเพียวออกเที่ยวทีไรไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว
หลบมาหาดใหญ่บ้างจริงๆผมอยากกลับเหมือนกันนะครับ ผมอยากกลับไปกินข้าว เอาจริงถ้ามีแบบวันว่างสักแบบวันสองวันเนี่ยผมแบบผมบินกลับได้เลย ไม่อยากกลับไปกินแบบอาหารที่บ้านอ่ะ คิดถึงอาหารใต้คิดถึงแกงไตปลาหมูทอด คิดถึงต้มยำกุ้ง แต่ต้มยำกุ้งก็มีทุกภาคแหละแต่ว่าคิดถึงฝีมือกับข้าวที่บ้านนะครับ ไม่ได้กลับนานยังไม่ได้กลับมาสักพักแล้วครับ
ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากตากแห้งมาจากไหนอะ เมาแล้วก็เรือนเกรงใจเพื่อนเพื่อน
ข้าวยำ
อีเมช่วยหยุด
ข้าวยำก็สุดยอดครับ
งานกูร้อนตามแล้ว
ข้าวยำก็คืออร่อยกินกับน้ำบูดูไง
เมาแล้วก็คันหู
ไม่ได้กินข้าวยำนานเหมือนกันเมื่อก่อนพอผมมานึกแล้วแบบผมก็กินข้าวยำบ่อยเหมือนกัน
เมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้
อ่ะ
วันนี้จะเอาผัวใหม่
พูดถึงบอลทุกคนคิดว่าอังกฤษกับสวิตใครจะชนะครับ
อีเมรอนเมรอนเลยสู้เขาสิวันเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมา ผมชอบหมา คุณชอบไหมอ่ะ ไม่ได้เป็นหรอกต่องสิฉอยเวลาแทงนุกอะผมกดไซอ่ะเวลาไปเจอ
โปรตุเกสตกรอบแล้ว
หมายถึงกดไลค์อ่ะชวนจากขึ้นหูไปดูจัด
เจสวิตใช่ไหมเดี๋ยวรอดูผมเชียร์ปลั๊กไฟ
น้อยเสียวท้องน้อยนับแบบ เต้นแล้วแนวมันกันนึกกับออยอยากจับเมลอนมาซอย
ขอบคุณครับ เมลอนพี่เมลอนมาละเลย
อีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย อีเมรอนเมรอนเลย เมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
อุ้ย อยู่ในกาแล็กซี่ ทำกี่โยเกิร์ตตามหนูด้วยเก่งมากกี่โยเกิร์ตนี่มีประโยชน์มากนะครับแต่ว่าซื้อแบบที่มันมีไขมันแบบไขมัน 0% มา อู่รถโค้ชเฟรมมีโอกาสไปต่างจังหวัดไหมครับลูก ไม่แน่ใจเลยครับไม่แน่ใจเลยแต่ก็อยากไปเหมือนกัน แฟนๆบ่นกันใหญ่ว่าอยากให้หนูรถเต้น sorry
Hi, it's Butterbear again.
อ่ะหาเวลาไปฝึกก่อนนะครับ
Wanna tell you what's on my
หาเวลาเดี๋ยวไปฝึกเต้น
I really want you to
sorry sorry นี่ป่ะ sorry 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 กันนี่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 จะปะจะปะ
อยากเจอหน้าเธอทุกวัน อยากอยู่ข้างเธอได้ไหม และพร้อมวุ่นวายปนกับความใส่ใจ yeah ก็มันไม่รู้ทำไม กับเธอใจมันหวั่นไหวแค่อยากจะคีบช่วงเวลานี้เรื่อยไป คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อน คำต้องห้ามที่ต้องเงียบก็คือชอบเธอ เป็นไม่แค่เป็นไม่แต่บัตเตอร์แบร์อยู่ข้างอยู่คอย take care
บัตเตอร์แบร์มีเนยอ่ะ
ให้ไปแล้วทั้งใจ
ดังมาก
บอกก็ไม่อาจพูดไป แต่ก็ตันว่าจะรักกัน
น่ารักไหมไม่รู้
แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะวันได้รักไม่ใช่ผลักไส ได้ เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค
เอาละเดี๋ยวผมหาเวลาเต้นเลย
ไม่โดน
ผมหาเวลาเต้น TikTok ผมหายไปนานเกินไปแล้ว ทีโอโดนฉาบเปิดพีกล้วยฉาบไหมครับคือเอาจริงนะผมไม่มีเวลาทำอะไรเลย
คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อนคำต้องห้ามที่ต้องเงียบก็คือชอบเธอเป็นได้แค่เป็นได้แต่อยู่ข้างอยู่คอย take care ก็ให้ไปแล้วทั้งใจ อยากบอกแต่ไม่อาจพูดไป
โอ้ขอบคุณครับ
ว่าจะรักกัน
รอ repost แล้ว
รู้แต่เราให้รักอยู่
ไหนทุกคนเต้นเต้นให้ผมดูด้วยสิเดี๋ยวผมไปดูทุกคนเต้น sorry
ไม่ใช่ปลับใจ
โอ้ยอะไรเข้าตา
แค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลาเธอเหงาก็โอเค น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่
เอาแล้วทำไมหน้าเหมือนหมีเนย
รักไม่ใช่ปลับใจ ได้ไม่เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan ได้ควงแขนเวลา
เฮ้ย มีคนส่งหมีเนยมาเหรอ ขอบคุณครับ คือผมเหมือนหมีเนยจริงเหรอเหมือนตรงไหนอ่ะ ทุกคนบอกได้ไหมอ่ะผมเหมือนตรงไหนอ่ะ ผมเหมือนยังไงอ่ะ เหมือนทุกตรงเลยเหรอ
ไม่โดนเทแล้วหัวใจ
ทุกตรง
น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักเพราะวันได้รักไม่ใช่ปลับ
นี่เพลงนี้กำลังดังเลย
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน
โอ้แม่บังอ่อนอย่างอนไปเลย หัวใจทั้งดวงมอบให้ในเธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวง สาบานต่อหน้าดวงจันทร์ รักใครมากกว่าเธอ ต่อให้ฉันรักเธอสัก สาวงามมากมายหัวใจฉันแกร่ง ดังภูผาคันเออดารา เล่นหูเล่นตาฉันยังไม่สนฉันยังไม่สน
สาวหน้ามนเมื่อคนวันก่อน ที่เธอเจอนั้นเป็นแค่ เพื่อนกัน
ขนาดในฝันฉันยังไม่กล้า เพราะว่าใจฉันนั้นมีแต่เธอ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอ่อนอย่างอนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาว สาบานต่อหน้าดวงจันทร์ ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ ขนาดนางงามฉันยังไม่มอง นางฟ้าจ้องตาฉันยังไม่สน ผู้คนมากมายดวงตาดารา แต่ว่าใจฉันมีแค่เธอ สี่ห้องดวงใจว่าฉันให้เธอหมดอะไรเนี่ย จบจนเมื่อวันที่ฉันชีพวาย ไม้ปองคนเดียวที่จะของเกี่ยว ใจเดียวดวงนี้ฉันมีแต่เธอ
สาบานได้เลย
ไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน